สวัสดีครับผม Aim The Last นะครับ กลับมาอยู่กับผมในเกม Genshin Impact นะครับผมกับ quest ตำนานกลไกผนึกหินนะครับผมเป็น quest ที่คุณต้องไปทำไอ้เขียวๆที่มันผูกมอนนะครับ ที่ต้องใช้ไฟเผาเสาสามต้นแล้วก็เคลียร์ไอ้ มอนด้วยอะครับ นั่นแหละ หลังจากที่เราทำครบ 16 ต้นนะครับ สิ่งที่เราจะได้กลับมาก็คือ quest นี้เลยนะครับ เข้ามาอัตโนมัติและพร้อมกับ achievement นี้นะครับ สำเร็จเรื่องที่ยังติดค้างไว้ของอาราดาชานะครับผม โอเค ไปลุยกันนะครับ ก็เพิ่งสำเร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปลุยกับ ตรงนั้นเลย โอเค รู้สึกเหมือน ปกติแล้วเขาต้องเข้ามาจากอีกทางเนอะ <laughs> ผมเล่นเข้าจากทางนี้เลย โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเอา checkpoint quest ก่อนนะครับ อุ้ย เฮ้ย อะไรครับนี่ <laughs> What the fuck What the fuck What the fuck อะไรครับเนี่ย ผมวาร์ปขึ้นมา แล้วผมก็จมน้ำตาย โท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  ไรเดนผู้น่าสงสารคุยกับอารานาระนะครับผม นาระ love you อันนี้ผมเปลี่ยนชื่อเล่นนะ พวกเธอกลับมาแล้ว อันแน่นอนครับผม กำจัด monster ที่ถูกผนึก หินขังเอาไว้หมดแล้ว ใช่ครับ 16 ที่นะครับ ต้องไปทำเนาะ เปิดดูใน Genshin Map ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน โอเค สุดยอดไปเลย อาราสตะ อาราชา และอารายุตะนะครับผม ตัวไหนชื่ออะไรบ้างเนี่ย ไม่รู้เลย ตัวไหนพูดยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ น่าจะตัวกลางนะครับ <laughs> อาราดาชะ ตัวซ้ายนะครับ อาราสตะ น่าจะตัวที่มีกากบาท แล้วก็อาราชะคือเจ้าเขียวนี่นะครับ น่าจะนะ อารายุตะไง ชื่อของฉันคืออารายุตะ หมายถึงเจ้าใช่ไหม โอเค ฉันจำเอาไว้ อารายุตะ ลืมไปหมดแล้ว <laughs> ฉันชื่ออาราสตะ อ่าฮะ อาราชะ สวัสดีแล้วกันทุกคน อาราดาชัน ทำไมถึงบอกให้มาเธอ ทำไมถึงบอกให้มาหาเธอ หลังจากก้อนเหล็กมาหือมา ทั้ง 16 อันแล้วนะครับ โอเค เรื่องนี้ต้องเท้าความไปในอดีตเมื่อนานมาแล้วล่ะ เหล็ก หลายชนิดโผล่ขึ้นมานะครับ ก้อนเหล็กยักษ์บ้างก็เป็นนาระก้อนเหล็กยักษ์ที่ไม่มีเท้าด้วยนะครับ <laughs> นาระก้อนเหล็กยักษ์ ก้อนเหล็กมันคือมาพวกนั้นน่ะหรอ ใช่ ผู้เก่งกาจก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับอาราชาผู้เก่งกาจ อาราลาคาราลินะครับ <laughs> ชื่อเล็กยากมากของเขากำจัด ก้อนเหล็กมหึมาไปมากมายนะครับผม รุนไกเดอร์รุนเกรเดอร์กับรุนเดรก ที่โผล่ออกมาหลังพวกเราปลดผนึกหินคือ ที่เคยถูกอาราชะกำจัดและไปผนึกเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับว้าว อาราชะสุดยอดมากเลย ก้อนเหล็กมหึมา ใช้ผนึกขังก้อนเหล็กมหึมาเอาไว้แต่ไม่ว่า หน้าผาจะแข็งแค่ไหนดินและหินทลายลง ได้เพราะลมแรงและไม่ว่ารังมดจะใหญ่โตแค่ไหนก็พังและกลายเป็นโคลนได้เพราะพายุฝนนะครับเป็นสำนวนว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืนคงต่อไปนะครับ กาลเวลาจะทำให้มันหายไปนะครับผมอะไรประมาณนั้น ผนึกหินเองก็เช่นกันนะครับผม อาราบาล อาราบาลิกะ อาราบาลเอ๋ย ทำไมถึงกลายเป็น พวกเราที่ต้องไปกำจัดก้อนเหล็กมหึมาพวกนั้นซะล่ะ สู้เพื่อก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆสินะ ก้อนเหล็กยักษ์ เหลี่ยมๆร้ายกาจกว่าก้อนเหล็กยักษ์มหึมาโอ้ย <laughs> โอ้ยมาเลยครับผม ฉันจะช่วยพวกเธอเอง เป็นนาราที่แสนดีจริงๆ นารามรณะ ขอบคุณนะ นั่นสิจะลงไปตรงก้นทะเลสาบได้ยังไงแต่เมื่อกี้ผมเพิ่งวิ่งจากใต้น้ำขึ้นมานะครับโคตรเท่เลย แค่ระดับน้ำลดลงก็จะโผล่เส้นทางขึ้นมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่ก้นทะเลสาบเลยละกันเอ้าแล้วรถยังไงบอกพวกผมโอ้โหรถอย่างนี้เลยนะครับ ว้าว น้ำลดแบบสุด อย่างสุดสุดจัดเลยนะครับผม ไปยังผนึกใต้ทะเลสาบนะครับ ก็เท่าที่ผม แอบไปดูคลิปของฝรั่งมานะครับผม ขอน่าจะเดินมาทางนี้เนอะ <coughs> โอเค แต่หลังจากนั้นผมก็หยุดคลิปไป น่าจะใช่แหละครับ โอเค ทางนี้แหละ มีทางเดียวละ ปึ๊บ ที่นี่คือก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆเองเหรอเนี่ย ที่แท้นี่ก็คือ ก้อนเหล็กมาคือพวก Rune Grader กับ Rune Drake ก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่ก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆจะเป็น Perpetual Mechanical Array <laughs> เอาง่ายๆก็คือมันคือ บอสที่เอาไว้เลื่อนขั้นอายากะครับ เครื่องกลนิรันดร์นะครับ ก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆ โอเค เจ้าก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆ <laughs> ข้าจะจำกัดเจ้า จำกัดเลยนะ กำจัดสิ ไอ้บ้า ระวังเด้อ เราก็ใช้ละ ช่วยเธอด้วยเหมือนกันนะ โอเค โอเค ไปผนึก ไปเปิดผนึกออกนะครับ เดี๋ยวผมขอทำปกคลิปแป๊บหนึ่งนะครับผม อาจจะ สักนิด สักนิดนะ สักนิด ใช้เป็นไรเดนแล้วกันนะครับ เท้าสเอลแล้วกันเนาะ ทำหน้าแบบไหนดีอะ แบบนี้แล้วกัน แทบจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ โอเค เอาซ่อนตัวเอง ไม่ต้อง ข้อมูลส่วนบุคคล เอาปิดนะครับ มองกล้องด้วย มองกล้องมันไม่มองอยู่แล้ว ถ้าทำท่าทาง โอเค โอเคครับผม บันทึกโหลด โอเค ไปลุยนะครับ ผมได้เอาเจ้า เอมเบอร์ ด้วยนะครับ เอา เอมเบอร์ มาเพื่อ การนี้โดยเฉพาะนะครับผม โอเค เอมเบอร์ ไม่ได้ปั้นด้วยเนี่ย เอา โอเค ได้แล้วนะครับ มา ยังไม่ได้ทำมติมาเลยนะ จมน้ำตายมาเมื่อกี้ โอ้โห แต่ก็ต้องสู้นะครับ เจ้าหมอนี่มันไม่ได้จะโหดอะไรมาก มัน easy นะครับ
かけっこしましょう。
裁きの雷。
はっ。
ตอนผมพูดตรงๆคือตอนอายากะจะเข้าจะ rerun เนี่ยครับ ผมไม่ทันอายากะรอบแรกไง ตอนผมมาเล่นก็ตู้โยอิมิยะแล้วนะครับ โยอิมิยะรอบแรกอะเนาะ ก็อยากได้น้องอายากะมากเลยนะครับ
ウオパー
แต่พอน้องมาผมก็สุ่มไม่ได้
師匠の技を食らいなさい。
ได้คีนมาแทนนะครับ
無我の境地。
เอ้ย อ๋อโอเคลืมไปสนิทเลยว่ามันจะมีไอ้แบบนี้ด้วยนะครับ เอา นี่ไง เมื่อไหร่จะให้ผมตีสักทีอะ
料理の時間だよ。
みんなは俺が守る。
ทำไมมันไปล็อกไอ้นั่นอย่างเดียวเลย ใจเย็นนะ
逃げ道はありません。
<laughs> โอเค อ่ะ
雨のような
สักนิดสักนิดจึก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 นะครับผม
ウオ
จะ
裁きの雷。
ไปซะนี่ไง โอ้ไม่คิดถึงหรือเปล่า แต่ก็เหล็กยักษ์เหลี่ยมๆก็ยังมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ต่อให้อาราลากาลิ อาราลาคาลาลิของเรากำจัดก้อนเหล็กมหึมาได้ แต่จะต้องกำจัดก้อนเหล็กยักษ์เหลี่ยมๆไม่ได้แน่ๆเลย ท่านอาระเลิฟยูไม่ได้อยู่ด้วยนะครับ <laughs> ไม่หรอกพวกเธอเก่งอยู่แล้ว พวกเธอสบายใจได้เลยนะครับผม ต้องพึ่งตัวเอง <laughs> ลูกนกที่ได้ประจักษ์กับความสูงของยอดเขานะครับและเหมือนก้อนกรวดที่สัมผัสถึงความกว้างใหญ่ของแผ่นดิน ตามนั้นนะครับผม ก็คือประมาณว่า เราเนี่ย ได้สัมผัสถึงความกว้างนะครับผม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันยังมีอีกเยอะนะที่เราต้องไปเรียนรู้อะไรประมาณนั้นนะครับผมเชิงๆนั้นนะ สู้ๆนะ พวกเธอจะต้องทำสำเร็จได้แน่นอนนะครับผมอารันอารันที่น่ารักทุกคน ไพมอนฝันถึงการต่อสู้บ้างไหม <laughs> เธอนี่นะไพมอน ขอไปฝึกในความฝันก่อนนะ ฉันจะใช้แสงสุริยันแรกในยามเช้ามาจดจำเธอเอาไว้ นาระวารุณะ ผมสงสัยว่าคนนี้คือใครนะครับ เห็นว่ามีการเล่าถึงน้องสาวด้วยนะครับ ใครที่เลือก Traveler เป็นอีเทอร์ เอ้ย ใครที่เลือก Traveler เป็นอีเทอร์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลือก Traveler เป็นอีเทอร์ แล้วในเรื่องนี้ ในเรื่องของอารานาระ นาระวารุณะเล่าเรื่องถึงพี่ชายหรือเปล่า มาแชร์กันได้นะครับ มาคอมเมนต์กันได้ อันนี้ผมมีอีกรหัสหนึ่งเป็นอีเทอร์นะ แต่ยังเล่นไม่ถึงนะครับ โอเค วารุณะนี่ผมสงสัยว่าเป็นอีเทอร์นะ เป็นแฝดเรานะ <laughs> แค่สงสัยนะ อันที่มโนไปนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับผม ตำนานกลไกผนึกหินนะครับ โอเค เหมือนตรงนี้จะต้องเข้าไปในความฝันได้เนาะ โอเค ผมจะลองดูนะครับ ใช้เจ้านี้นะ เข้าไปในฝัน ไปครับ ชึบ มาไปในความฝันเลยนะครับ ว้าว มีอารานาระอยู่4ตนนะครับ อารานาระคนเดิม ก็เหมือนจะเป็นความฝันเนาะ พวกกำลังฝึกท้าทายก้อนเหล็กยักษ์เลี่ยมๆอยู่นะครับ อือฮึ อาราดาชัน อาราดาชันมันตัวไหนนะ <laughs> อาราชา อาราดาชันนี่ไง พวกเราต้องปลดล็อกอะไรกัน อือฮึ ลองดูก็ได้นะครับ โอเค ขอลองอีกสักรอบนะ อาจจะสนุกนะครับ ลองดู ลองดู ก็คือเหมือนน่าจะเป็น gameplay ปกติที่เจอกับเจ้านี่ใช่ไหม
見切りました。
燃えろ。
ลองดูนะครับ
熱々でしょ？
ลงมา ลงมา
全力攻撃。
นี่ไง ทำไมอันติไม่รีสักที โอเคได้แล้ว
ここより寂滅の時。
โอ้โห รอนานเกินจนไม่กรี๊ดเลย
逃げ道はありません。
もう逃げ道はないよ。
แบ่งนะครับ แบ่งลูกธนูเอมเบอร์ไปด้วย
見切りました。
<laughs>
いてえ。みんなは俺が。
逃げ道はありません。稲光、すなわち永遠なり。見切りました。やっ、せ
話が通じないなら
燃えろ。
雨のような。
เอาลูกธนูเอมเบอร์ไปอีก
全力攻撃だ。
เอ้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ นี่แน่ โอ้ ได้กล่องด้วยนะครับ เป็น โอ้ย ติด เป็นกล่องคอมมอนธรรมดาเนาะ
俺がこんな幸運に恵まれるなんて。
โอเค นี่ขนาดไม่ได้ช่วยนะละ ยังเอาชนะก้อนเหยียก สุดยอดมากเลย ไปแค่ชิ้นเดียวดูอีกครั้งไหมล่ะ ได้มาลองดูนะครับผม เรื่อยๆเนาะ
くらえ。
熱々でしょ。
みんなは俺が守る。
逃げ道はありません。
ลงมาน้องลงมา
無我の境地。
เออขี่ไปทีนึง นี่แน่
グオパー火よ。
燃えろ。
百発百中。
ลงมาสิลงมา ข้ามีอันติไรเทนเอ้ยอันติเอมเบอร์รอเจ้าอยู่ <laughs> เรียกน้องเจ้าออกมาซะ ตัวไหนเอ่ยตัวนั้นสินะ
冒険だ冒険。
โบเคนก็โบเคน
みんながそばに。
เอาไป
ここより寂滅の時。はっやっふっはっふんせ裁きの雷。
くらえ。
そこ
นี่แน่
て。
ตายแล้วนะครับ โอเคเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ลองไปคุยดูหน่อยสิ โอเค อันนี้ยังก่อนนะครับ โอเคก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะอาจจะไม่ค่อยสั้นมาก <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับผม งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเลยอะไรเนี่ย งั้นไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมคอยติดตามนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยว มันยังไม่จบนะครับผม มันยังมีต่ออีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือ เป็นการ ได้กล่องลับนะครับผมกล่อง luxury นะ นั่นคือการสู้กับเจ้าพวกนี้นะครับ ผ่านบททดสอบของ
燃えろ。
3-4 คนนะครับผ่านบทการฝึกฝนนะครับไม่ใช่บททดสอบนะโอเค
グオパー
3-4 ตนนะครับ
全力攻撃だ。
ก็คือต้องผ่านให้ครบทุกตนนะอันนี้คือตนสุดท้ายนะครับ
裁きの雷。
ทุกตนก็จะได้กล่องต่างกันไปนะครับอย่างตนแรกก็อย่างที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเป็น
稲光、
กล่องธรรมดานะครับผมกล่อง
すなわち永遠なり。
Primogem ตัวที่2นะครับเป็นกล่อง
逃げ道はありません。
กล่องที่เหมือนกล่องไม้อะครับที่มันแบบเหมือนกล่องเหล็กนิดหน่อย5 Primogems นะครับผม ตัวที่3นะครับเป็นกล่องสีทองนะครับผม10 Primogem
もう逃げ道はないよ。
และตัวสุดท้ายนะครับ
裁きの雷。
แน่นอนครับมันคือ
悪。
Luxury นะครับ
みんながそばにいて。
กล่อง Luxury ใช่ไหม
ふっと
มาดูไปพร้อมกันนะครับผมว่าใช่หรือเปล่า
て、見切りました。
裁きの雷、ここより寂滅の時。
ดูไปพร้อมกันนะครับ เย้ยติดติดติด
やって
燃えろ。
師匠の技を食らいなさい。
見切りました。
全力攻撃。
ก็ไปเรื่อยๆนะครับ
雨のような。
เย้ยช้าไปเหรอเนี่ยตายซะข้าไม่ให้เจ้าฟื้นหรอกนั่นแหละครับผมนี่คือกล่อง Luxury นะครับ Luxurious นะครับ เป็นกล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับผมที่เราต้องได้ในเควสนี้เนาะโอเค ขออนุญาตนะครับ ปิ้งโอเค ก็จบแค่นี้นะครับผม กล่องนี้ก็จะได้ประมาณอยู่ที่
受け取りなさい。
10 Primogems เช่นกันนะครับผม
私には無用の長物です。
รวมแล้วได้ทั้งหมด 27 Primogems นะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เย้